ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ ก็ มีข้อมูลนะครับ สิบบนห้าตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สถิติ สี่สิบสี่งวดติดนะครับเนาะ ห้าตัวนะครับ ก็เอามาเป็นข้อมูลตามที่เพื่อนๆนะครับ ได้ขอกันมานะครับ ก็ได้เอามาให้ชมห้าตัวนะครับ นะครับ และนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ขอฝากช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูคำเตือนนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียง สื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณ หรือ สถิติเท่านั้นนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็ กลุ่มไลน์นะครับหรือเป็นเพื่อนนะก็ไปที่ แอท เอช จี ห้าเก้า ฟรีๆนะครับนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับนะ เราไปดูกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆขอมานะครับขอเป็นห้าตัวเนาะ ห้าตัวหกตัวนะครับ ถ้าหกตัวเนี่ยสี่สิบงวดไม่อยู่นะครับ หกตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบงวดนะครับ เอ็ดก็เลยเอาห้าตัวดีกว่านะครับจะได้ไม่เยอะนะครับเอาสิบบนห้าตัว นะครับ นะครับก็ เอาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับเนาะ หน่วยบนลงไปแล้วสองตัวนะครับเราก็ไปจับ คู่กับ สองตัวได้เลยนะครับหากใครดูหลักหน่วยบน นะครับ นะครับ อันนี้เป็นของวันที่สิบหกนะครับ มาดู ข้อมูลแรกกันนะครับ สิบบนนะครับหนึ่งสองสี่แปดเก้านะครับผม นะครับ หนึ่งสองสี่แปดเก้านะครับ นะครับ สิบบนหนึ่งสองสี่แปดเก้านะครับ ผลรางวัลออกห้าแปดสามนะครับ ก็หลักสิบนะครับก็ไปที่เลขแปด นะครับ จุดนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ มาดูต่อมานะครับ งวดต่อมาเนาะงวดที่สามสิบเก้านะครับสิบบนศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดนะครับรางวัลออกสามสามสองนะ ก็เข้าไปที่เลขสามนะครับสิบบนเลขสามนะครับ เรามีไหมเราก็มีนี่สิบบนนะครับ นะครับ ต่อมานะครับงวดที่สี่สิบนะครับ หลักสิบบนที่คำนวณได้ก็มีเจ็ดแปดศูนย์สี่ห้านะครับ ผลออกเจ็ดศูนย์สามนะครับสิบบนคือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็มีเลขศูนย์เช่นกันนะ นี่นะครับ นะครับ ต่อมางวดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ สิบบนแปดเก้าหนึ่งห้าหกนะครับผลออกหกหกเก้านะครับ ก็สิบบนคือเลขหกนะครับ ก็ได้เลขหกตัวนี้นะ ก็เข้านะครับ ต่อมานะครับ งวดที่สี่สิบสองนะครับ สิบบนของเราที่ได้นะครับคือศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดนะครับผลออกหนึ่งศูนย์หกนะ สิบหลักสิบบนก็คือเลขศูนย์นะครับ นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ สิบบนงวดที่สี่สิบสามนะครับของเรามีศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดนะครับ ผลออกหนึ่งศูนย์หกนะครับก็สิบบนก็เป็นเลขศูนย์ นี่นะครับ <coughs> มาดูนะครับงวดที่ผ่านมาสิบบน ของเราได้เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้านะครับ ผลออกเจ็ดแปดเก้านะครับหลักสิบบนคือเลขแปด นะครับ นะครับนี่ สี่สิบสี่งวดนะครับ เราไปดูวิธีการคำนวณนะครับ เป็นยังไงนะครับ สูตรวิธีการคำนวณสูตรหลักสิบบนนะครับ ก็จะใช้นะครับ หลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักพันเออ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสี่ครั้งนะครับ แล้วก็หลักพันหนึ่งครั้งหลักในบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างสองครั้งนะครับ หลักสิบหมุนครั้งที่สองสองครั้งเราเป็นหลัก ร้อยหมุนครั้งที่สี่สองครั้งนะครับเนาะแล้วก็บวกหนึ่งของที่มาดูกันนะครับ ดึงหนึ่งมานะครับ สองนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ สี่บวกสองก็เป็นแปดเนาะ บวกหนึ่งนะครับ บวก เก้านะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ สามบวกสามเป็นหก เก้าบวกเก้าเป็นแปด บวกหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกเก้าได้เก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสามสามไปบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองนะครับนี่ นะครับเป็นสองนะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นสาม บวกสองคงที่นะครับเป็นห้านะครับ บวกสี่คงที่เป็นเก้า บวกหนึ่งนะครับเป็น ศูนย์นะครับ ดังนั้นสิบบนในงวดนี้ก็คือ สองสามห้าเก้าศูนย์นะครับ นะ กลับไปดูหน้าแรกกันนะครับ สิบบนนะครับ ของเราที่ได้นะ งวดที่ สี่สิบห้านะครับ ก็จะมีเลข สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับ จะมาไหมนะครับห้าตัวนะ หลักหน่วยบนของเรามีสามสี่ตัดเลขสามได้ออกนะครับ เพราะมันชนเลขสามอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้อง รอผลนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเลขดับนะครับเพื่อนๆนะ เลขดับนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำให้ชม ในคลิป ต่อไปก็ก็แล้วกันนะครับตัดดับนะครับ นะ นะครับก่อนที่เป็นเลขดับนั้นนะครับแอดก็ จะให้ชม สูตรหลักร้อยนะครับสองตัวนะเดินดีเช่นกัน นะครับหลักร้อยนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ นะครับอ่า สำหรับทุกข้อมูลนะครับแอดก็ให้ไปเป็นแนวทางนะครับสิบบนนะ ทีนี้นะครับก่อนจากกันนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ นะ ที่เข้ามารับชมมาอยากเข้ากลุ่มเป็นเพื่อนนะครับกดไปแอดนะครับ เอช จี ห้าเก้า นะครับ เป็นเพื่อนกันฟรีๆนะครับนะ และนะครับ สำหรับข้อมูลนี้นะครับ สิบบน นะครับก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยสองตัว มาหนึ่งตัวด้วยอ่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณากันสำหรับคลิปนี้จง จะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ